ฮอดแล้ว ขอนแก่นบ้านข้อย ฮอดแล้ว ลงรถไฟเดี๋ยวนี้ รถไฟยังจอดอยู่พู้น หัวแต่ลงรถ สถานีรถไฟขอนแก่น ชมวิวทิวทัศน์เมืองขอนแก่นเบิ่งดูนี่ รางรถไฟก็ลอยฟ้าเดะ เห็นบ่ รางรถไฟ อยู่ อยู่ข้างเทิงสถานีรถไฟขอนแก่น อือ เพิ่นสิไปอุดร ไปหนองคาย สุดสายหนองคาย เนี่ยลงนี่ล่ะ บันไดนี่ล่ะมั้ง อันนี้รึอันพู้น คือเห็นคนย่างไปทางพู้นรวยรวย ลงอันใด
เขาก็บอกว่าทางออกอยู่เดียว
ก็สิแม่นอันนี้คือ คือบ่เลื่อนหั้น ย่างลงเอาบ่ หาทางลงเดะบัดนี้ <laughs> อืม คือเห็นคนย่างไปทางพู้นซั้นดอก
ตรงนี้แหละงานเขาบอกว่าลง
เอาลงนี่ก็ลงซั้นปะ ปวดเยี่ยวแล้ว ยายสิลงไปข้างล่างแล้วบัดนี้ ลงไปเยี่ยว
สวัสดีแม่ยายจัน
เอ้า <laughs> มีผู้อยากเว้านำเดะเดี๋ยวนี้ <laughs> มากับน้องสาวหล้า โอ้ คันมา คันคนมามันจั่งแล่นว่าซั่นเถาะ โอ๊ย บันไดก็ดาย จาดกัน คนบ่มามันก็บ่ มันก็บ่ติงแหม พอแต่คนมาแล่นไวไวบัดหนึ่ง เอ้า นั่งรถไฟมา แฮ่งบ่พากันเข้าห้องน้ำในรถไฟ ยุ่มเหี่ยวอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs>
ไปฝากดูเด้ หยอด แต่ว่าห้องน้ำ
พู้นทางหลังเลยหม้องขายตั๋วย่างไปทางพู้น ฮอดแจ้งพอดีเลยเช้าพอดีเลย อืม มาฮอดแล้วขอนแก่นบ้านข้อย นี่ก็สิไปต่อ ต่อรถไปพู้นไป อั่น โกสุม ไปยามพี่น้อง ลิง ไปหาลิง <laughs> บ้า บ่แม่นดอก บ้านข้อยอยู่หั้นเนาะ บ้าน บ้านเกิดยายเดะโกสุม
สถานีขอนแก่นที่อำเภอเดิมขบวนที่สามสามส่งผู้โดยสารปลายทางหนองคาย
สถานีรถไฟขอนแก่น
ออกจากสถานีขอนแก่นแล้วส่งผู้โดยสารสถานีน้ำพองเป็นเชียงใหม่ครับ
สถานีรถไฟ พู้น โซนเซอยู่จักแม่นอิหยัง <laughs> จักแม่นหยัง เทิงหอบเทิงพาย พู้นล่ะย่างซื่อไปทางพู้น เลยหม้องขายตั๋วไปอีก คนนอนคนนั่งท่ารถ สถานีรถไฟขอนแก่น เฮ็ดอย่างใหญ่อย่างโตเลยเดะ เจ้าเฮ็ดปรับปรุงแต่สมัยแต่กี้ก็น้อยน้อยบ่ใหญ่ปานนี้ดอก ตอนนี้เฮ็ดอย่างใหญ่เลย สองชั้น สถานีรถไฟนั่น รถไฟนั่นอยู่ข้างเทิง ข้างล่างนี่เป็นหม้องนั่งท่าของคนโดยสาร โอ๊ย ผู้ใดล่ะมาลอบยิงกัน <laughs> ตกใจผู้เดียว เพราะว่าย่างมาผู้เดียวเดะ มันก็ต้องตกใจผู้เดียวตั่ว ตกใจเบิดก็ว่าบ่แม่นแหล้ว มันบ่ได้มาหลายคนเนาะ มาผู้เดียว โอ้ มาสองคนกับน้องสาวหล้า พู้น ไปห้องน้ำ <sighs> ไปช่วยหน้าแปรงฟันกัน เช้าพอดีมาฮอดนี่เช้า ห้วย ยังโดนนี่ <laughs> เอาอย่าว่าเถอะเว้ย มาฮอดห้องน้ำปิดไว้